คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ มากลับมาอยู่กับแอดอีกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่า xo นะฮะคลิปนี้แอดมากับทุน200นะฮะ มากับคอนเซ็ปต์เป็นรุ่นทุนน้อยนะจ๊ะ ก็ ก่อนจะรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะฮะอ่ะมาวันนี้ก็จะพาไล่ bet 200เนาะไล่ bet ทุน200นะฮะนะก็เปิดตามสไตล์แอดเองนะฮะเป็น auto turbo 10 รอบนะฮะแต่ว่าวันนี้มา bet 6แล้วกันเนาะเรามาทุนน้อยนิดนึงก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะนะลองมาดูกันว่าลายเต็มจะมีมาไหม <coughs> นะฮะโอ้โห วิ่งยาวขนาดนี้ รู้เรื่องนะวันนี้ เฮ้ จะเอาจะหัววันเลยเหรอวันนี้อ่ะไปฮะ โอ้ องุ่นมง เชียส อ่ะไปฮะอีกหนึ่งไม้อ่ะ มาขยับครับ ขยับ9แล้วกันนะฮะ ไปฮะ บื้อบัฟโอ้ยไม่ยอมเต็มอ่ะ เอาองุ่นมาลูกมา เอา มาแบบนี้ ไปต่อครับ บื้อบัฟนี่จะเต็มก็ไม่เต็มนะมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> กักในที่หนึ่งนะฮะ เนี่ยตรงจะไม่จ่ายมันจะประมาณเนี้ยหนาเต็มเครื่องเป็นซี่มาลายเต็มมาละมา เจอกันไป2 3ไป ยืบ อ่ะ ก็ step นี้แอดขอใช้เป็น step ไม่ฟัน2ไม้เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะไม่ฟัน2ไม้ขยับนะฮะ ไปฮะ ไปครับแต่วันนี้เราไม่ไล่กันแบบ ไม่ไล่กันทุก bet นะ ไปฮะ เราจะโดดข้ามนิดนึง มาดาบมาช่องแรกมา ซึบสวยครับ โล่มาลูกมาช่อง2แจกันไปช่องแรกไป ฟึบเอาดาบสวยฮะ มาดิ โล่มา free spin มา บึ๊บบับโอ้ เค <laughs> ผมก็มาแบบนี้เนาะอ่ะไปกันต่อฮะ ดูนี่นะไปฮะ บึ๊บ โอ้โหดาบ มาลูกมาถึง2มา โอ้โห ไปฮะ นี่มันต้องแบบนี้ มันต้องพอหนุ่มกว่านี้ แหมพูดแล้วมันเคี้ยวไปฮะ ซ้ำไปจ้า อ๋อโอเคไม่มารอบนี้แอดขอเปิดโบบ้างนะฮะนะ15ไปครับ ซ้ำครับ โอ้โหไม่มาปิดโบ30ต้องเข้าแล้วครับไปฮะ ดาบลูกมาช่องแรกมา ซึบโอ้โลสวยฮะ ดาบมาเด้ ขอดาบมาช่องแรกซึบสวยงาม จากการมาฮะ ช่อง2ฮะหมาครับ free spin ไม้แรกครับ bet 30นะฮะ จากกี่ฟรีครับจากกี่ฟรีครับมา5ฟรีครับ10ฟรีมาไหมจ๊ะ10ฟรีมาไหมจ๊ะนี่ไม่มานะ มาดูกันฮะ free spin ไม้นี้นะจะเป็นอย่างไรนะฮะ5ฟรีนะไปครับ ปึ๊บปั๊บโอ้โห ไม้แรกก็วุ่นไปเลย บอกไป นะ จากการมาช่อง3ลูก ไปต่อครับ นี่ไง เสียดายไม่เต็ม โอ้ย ดาบไม่เต็มอ่ะ ปะโถ อ่ะ4ช่องเอาครับไป เอางุ่นมาลูก โอ้ย ได้อยู่นะดอกนี้ได้อยู่นะ อ่ะไปฮะ โอ้โหนี่จะเต็มก็ไม่เต็มดาบจะมาขัดทำไม <laughs> จะไม่ให้กินเต็มจริงนะ โอ้ยแล้วดูด้วยนะโอ้โหดาบมาแทนโล่ ไปฮะ นี่มาอ่ะโอเคได้โล่ต่อนะจ๊ะ องุ่นมาไงฮะ องุ่นมาลูกมาดาบก็ได้องุ่นก็ดีฮะ องุ่นเต็มเครื่องไหมโอ้โหไม่มาเลยสักตัว มึงก็เกินไป อีอ่ะ <coughs> มีต่อไหมจ๊ะไม่ได้ต่อด้วย ถ้าตึงมากๆเอาไม่เยอะนะฮะนะ ถ้าตึงมากๆแอดขอ300แล้วกันนะ มาดูกันก่อนว่าจะไปได้ถึงไหนนะฮะนะ ที่บอกว่ามันตึงเพราะว่า มันไม่มีลายแบบลายเต็มๆลงเลยนะฮะ เนี่ยดูดิแบบกักแบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะมา นี่จะดาบเต็มเลยก็ไม่เต็ม ง่วงมาสักหนึ่งทีโอ้ย เกือบ ดาบเกือบเต็ม อ่ะไปต่อครับ ปึ๊บปั๊บ ปั๊บทีโถ ไปฮะ เอาไม่มา4 5ไปดิไปฮะ ปึ๊บ อะไรอะ นะ ไม่รู้จะขออะไรนะฮะนะเจอลายแบบนี้เข้าไปซ้ำไปจ้ะ นี่น่าจะเป็นคลิปหนึ่งนะที่แอด ทำทุนน้อยแล้วขยับ bet มาถึง 4-5 นะ ไม่ค่อยมีเนาะเพราะแอดถ้ามาทุนน้อยจริงๆแอดก็จะไม่ค่อยขยับ bet ขึ้นสูงมากนะฮะ เราเน้นถอนนะครับนะเราเน้นกำไรฮะแต่ดูแล้ว60ต้องเข้าแล้วครับ ซ้ำไปฮะ โอ้โหเต็มเครื่องเป็นหนึ่งกระเบื้อง เสียดายที่โอ้โหนี่ไม่ใช่อะไรนะ เสียดายโบนัส ถ้าเข้านี่นะ ไปต่อครับ เต็มเครื่องเป็นหนึ่งกระเบื้องด่ามาสิลูกมา1-2ไป ซื้อสวยงามเต็มเครื่องไปจ้ะมา สิงโตมาลูกสิ big win อุ้ยเจอดอกนี้เข้าไปโอ้ 1,000 บาท พอดีกว่าเนาะทุน200กำไร800เอาละนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปกันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะฮะ เอาสิทุน200กด bet 60อ่ะ นะ ก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกันฮะนะก็ได้ทีเด็ดดอกสุดท้ายนะ big win นะฮะ ปิดกล่องจับจบเจ้านะฮะไม่เล่าหรือแล้วอ่ะโอเคก็เอาไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้ยังไงแอด ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะฮะ See you. Bye.